ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Arj.Visawat Roswarn นะครับ วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อการพยากรณ์โดยวิธี Seasonal Naive Method นะครับหรือ Seasonal Naive Model ก่อนหน้านี้เราเคยมีคลิปที่เป็น Naive Model Naive Method ไปแล้ว อันนั้นคือ Naive โดยปกติเราใช้ ข้อมูลที่เป็นค่าจริงในช่วงเวลาก่อนหน้า เพื่อมาพยากรณ์ช่วงเวลาถัดไป คราวนี้เนี่ยในตัว Naive เดิมเนี่ยเงื่อนไขคือจะต้องไม่มีเทรนด์ไม่มีแนวโน้ม ข้อมูลจะต้องไม่มีฤดูกาลไม่มี seasonal คราวนี้ถ้าข้อมูลเราเป็นฤดูกาลหรือมี seasonal เนี่ยเราจะทำยังไง โดย naive เรายังคงสามารถใช้ naive ได้เพียงแต่ไอเดียของมันก็ต้องปรับไปใช้ seasonal naive method นะครับ โดยที่ตัว seasonal naive ตัวนี้จะเป็นการพยากรณ์ที่ ใช้ค่าของช่วงเวลาที่ผ่านมาในฤดูกาลเดียวกันมาพยากรณ์ ตอนที่เราพูดในคลิปก่อนหน้านี้เรื่อง naive ปกติเนี่ยเราบอกว่าห้ามมีฤดูกาลห้ามมีเทรนด์ ใช้ช่วงเวลาติดกันเลย อยากพยากรณ์ยอดขายเดือนเมษายน ใช้ข้อมูลเดือนมีนาคม อยากพยากรณ์ยอดขายของไตรมาสที่ 4 ใช้แต่ข้อมูลไตรมาสที่ 3 อยากพยากรณ์ยอดขายปี 2568 ใช้ข้อมูลปี 2567 ภายใต้ข้อกำหนดว่าจะต้องไม่มี seasonal นะ คราวนี้ถ้าข้อมูลเรามันมี seasonal ก็คือมี high season มี low season เราจะพยากรณ์จำนวนนักท่องเที่ยวในไตรมาส 4 ซึ่งเป็น high season ของการท่องเที่ยวเราอย่างเงี้ย แต่เราจะไปใช้ข้อมูลจากไตรมาส 3 ซึ่งเป็น low season มาพยากรณ์แบบเนี้ย โดย naive มันก็อาจจะไม่ถูกต้องนัก ถ้าเรารู้ว่า ฤดูกาลมีผล เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงเราก็ใช้ฤดูกาลเดียวกัน ของรอบปีที่แล้ว หรือช่วงเวลา ก่อนหน้านั้นเนี่ยมาพยากรณ์ใน ฤดูกาลที่ตรงกัน เช่น ถ้าเราต้องการพยากรณ์ไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ เราก็ไปใช้ไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้ว ใช้ค่าจริงไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้ว มาพยากรณ์ไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ นึกออกไหมฮะ ถ้า seasonal มีผลคุณก็ใช้ seasonal ใช้ฤดูกาลเดียวกันของชุดที่แล้วมาพยากรณ์ชุดต่อไป ถ้าเราคิดว่าเดือนมีผลทุกๆเดือนเมษายนเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์ยอดขายธุรกิจในย่านของเราจะดีขึ้น อยากจะรู้ว่าเมษายนเนี้ย ยอดขายเป็นเท่าไหร่ คุณก็ไปเอาข้อมูลของ seasonal ที่แล้วก็คือเมษายนปีที่แล้ว มาพยากรณ์เมษายนปีนี้ มันจะไม่เหมือน naive ปกตินะ naive ปกติต้องใช้มีนาคมที่ติดกันพยากรณ์ แต่ seasonal naive บอกว่าถ้าคุณคิดว่าฤดูกาลมีผล เมษายนเป็นฤดูกาลที่ มีอิทธิพลแตกต่างจากฤดูกาลอื่น คุณก็ใช้เมษายนที่แล้วมาพยากรณ์ นี่คือความแตกต่างระหว่าง naive ปกติกับ seasonal naive นะฮะก็คือใช้ค่าของช่วงเวลาที่ผ่านมาในฤดูกาลเดียวกัน มาพยากรณ์ ชุดถัดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานง่ายของมันมันก็ใช้งานง่ายอยู่แล้ว มันก็คล้ายๆ naive ปกติคือแทบจะไม่ต้องเอาอะไรมาคำนวณเลย สามารถ ใช้ตัวเลขเดียวกันมาแทนค่าได้เลย มันก็เหมาะกับข้อมูลที่มีฤดูกาลชัดเจนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนใช้ข้อมูลต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าข้อมูลฉันมีฤดูกาลแน่ๆนะ เฮ้ยฉันจะประมาณยอดขายประมาณรายได้ ประมาณจำนวนนักท่องเที่ยวในไตรมาส 4 ไตรมาส 1 ที่เป็น high season ของประเทศเนี่ย มันไม่สามารถใช้ season 3มาประมาณไตรมาส 4 ได้แน่นอน season 4 ได้แน่นอน เพราะว่ามันคือ high season low season แตกต่างกัน คุณก็ต้องชัดเจนกับตัวข้อมูลคุณก่อนว่าเฮ้ยข้อมูลฉันมี seasonal อย่างชัดเจน ถึงจะใช้ seasonal naive ได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจ concept จริงๆแล้วสูตรในการคำนวณมันก็ไม่ได้มีสูตรอะไรอยู่แล้ว มันก็แค่การเขียนเป็นเชิงสัญลักษณ์โมเดลเฉยๆว่า y hat t ก็คือค่าพยากรณ์ในช่วงเวลาที่ t หรือฤดูกาลที่ t เนี่ยได้จากค่าจริงเห็นไหม y ไม่มี hat คือค่าจริงของช่วงเวลา t ลบ m m ตัวนี้คือ seasonal lag seasonal lag ก็คือความยาวของฤดูกาลสมมุติเรามองฤดูกาลเป็นไตรมาสจะมี 4 ไตรมาสลบ m seasonal lag ก็คือลบไป 4 ไตรมาสหมายถึงคุณก็ย้อนไป 4 ไตรมาสที่แล้ว มันก็จะตรงกับฤดูกาลเดียวกันกับที่คุณต้องการคำนวณ นึกออกไหมฮะเราต้องการพยากรณ์ ไตรมาส 4 ปีนี้ คุณลบไป 4 ไตรมาสมันก็คือไตรมาส 4 ของปีที่แล้วนั่นแหละ สูตรนี้ไม่ต้องสนใจอะไรมากขอให้เข้าใจ concept ว่า ฤดูกาลของเราคืออะไรฤดูกาลเราคือไตรมาสฤดูกาลของเราคือเดือนฤดูกาลของเราคือวันคือปีคุณก็แค่เอาฤดูกาลเดียวกัน จาก ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นมาพยากรณ์ โอเคนะตามที่เราเข้าใจ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าฤดูกาลของครูคือไตรมาสเพราะฉะนั้นเนี่ยใน1ปีครูจะมี4ไตรมาสไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส3ไตรมาส4เนาะ ครูมีค่าจริงปี67ปี67เนี่ยถือว่าจบแล้ว ผ่านมาแล้วเรามีค่าจริงแล้วสมมติเป็นค่ายอดขาย นะธุรกิจหนึ่ง50ไตรมาส1ของปี67มี50หน่วยไตรมาส2ปี67 75หน่วยไตรมาส3ปี67 80หน่วยไตรมาส4ปี67 65หน่วย เวลาที่เราต้องการพยากรณ์ เวลาที่เราต้องการพยากรณ์นะปี68ถ้าเราไม่ได้มองเป็น seasonal naive เรามองเป็น naive ปกติ เราจะใช้ข้อมูลที่ติดกันเป็นตัวพยากรณ์นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้า naive ปกติ ต้องการพยากรณ์ไตรมาส1ของปี68เราจะใช้ไตรมาส4ของปี67ไปพยากรณ์เป็นค่าพยากรณ์ เส้นสีแดงที่ครูวาดให้ดูเนี่ยลากให้ดูเนี่ยอันนี้คือ naive ปกติ เอาช่วงเวลาติดกันไปพยากรณ์ แต่เราบอกว่าเฮ้ยฉันมั่นใจเลยว่าข้อมูลของฉันเป็นข้อมูลที่ฤดูกาลมีผล เพราะฉะนั้นคุณจะอธิบายหรือเราจะอธิบายเราจะพยากรณ์ไตรมาสหนึ่งคุณก็ต้องใช้ไตรมาสหนึ่งด้วยกันมาเป็นตัวพยากรณ์ เราก็จะใช้ไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้ว ซึ่งค่าจริงเป็น50มาพยากรณ์เป็น ค่าพยากรณ์ของไตรมาสหนึ่งปี68เห็นไหมความแตกต่างระหว่าง naive ปกติกับ seasonal naive ถ้าใช้ naive ปกติผ่านไตรมาสหนึ่งปั๊บค่าจริงไตรมาสหนึ่งขายได้64หน่วย ต้องการพยากรณ์ไตรมาส2คุณจะต้องใช้64มาเป็นค่า naive ปกติในการพยากรณ์ สีแดงคือ naive ปกตินะ แต่ seasonal naive บอกว่าไม่ใช่2ไตรมาส2ก็ต้องพยากรณ์ไตรมาส2สิ ก็เอา75มาพยากรณ์ นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย naive ปกติเอาช่วงเวลาติดกัน ไตรมาส1พยากรณ์ไตรมาส2ไตรมาส2พยากรณ์ไตรมาส3ไตรมาส3พยากรณ์ไตรมาส4แต่ naive ที่เป็น seasonal บอกว่าคุณต้องใช้1พยากรณ์1คุณต้องใช้ไตรมาส2พยากรณ์ไตรมาส2ถ้าเราเชื่อหรือเราพิสูจน์แล้วว่าข้อมูลของเราที่เราสนใจเนี่ย ฤดูกาลมีผล ข้อดีข้อเสียของการทำแบบ seasonal naive เนี่ย ข้อดีของมันในกลุ่ม naive คือมันเข้าใจง่ายใช้ได้จริงแล้วมัน make sense ถูกไหมแค่พูดว่า แค่เราบอกว่าเราเอา low season มาพยากรณ์ high season น่ะยังไงก็ผิดอยู่แล้วถูกไหมหน้าฝนพยากรณ์หน้าหนาวอย่างเงี้ยใครๆก็รู้ว่าหน้าหนาวนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นยอดขายกำไรจำนวนนักท่องเที่ยวอะไรทุกอย่างมันก็จะเยอะขึ้น นะ หน้าร้อน โรคระบาดบางอย่างอาจจะไม่ค่อยมีหน้าฝนไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่อาจจะชุกชุมมากกว่าหรือแพร่กระจายได้มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพยากรณ์เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ย seasonal มันก็อาจจะมีผลที่ เห็นภาพชัดเจนว่ามันมีผลแน่นอนเพราะฉะนั้นการใช้ seasonal มันอาจจะ work กว่าในบางเรื่องนะกลุ่ม naive ทั้งหลายเนี่ยการคำนวณมันไม่ซับซ้อนเลยเพราะมันไม่ได้คำนวณอะไรก๊อปเพจก๊อปเพจอะเอาเลขมาวางเอาเลขมาวางได้เลย ที่ย้ำคือฤดูกาลต้องชัดเจนต้องชัดเจนนะคนจะตอบเรื่องฤดูกาลได้เนี่ย ง่ายๆเลยคือเจ้าของข้อมูล นะเราต้องรู้เองว่าข้อมูลเราฤดูกาลมีผลไหม หรือมันก็มีวิธีการหาดัชนีฤดูกาลเพื่อพิสูจน์ว่าฤดูกาลมันน่าจะมีผลมากน้อยแค่ไหนมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะแต่ ก็ต้องย้ำว่าคุณจะใช้ seasonal ได้เนี่ยฤดูกาลคุณต้องมีผลก่อน ถูกไหม แต่ถ้ามันมีเทรนหรือมีแนวโน้มด้วยอย่างเงี้ยตัว seasonal naive อาจจะไม่ได้ผลแล้ว นึกภาพสิว่าเราจะพยากรณ์ธันวาเนี้ยไปใช้ข้อมูลธันวาที่แล้วอ่ะมันผ่านมาตั้งปีหนึ่งอย่างเงี้ยเรื่องบางระหว่างปีหนึ่งเงี้ยบางทีเทรนถ้ามันมีเทรนระหว่างทางนะ หรือมีปัจจัยอื่นที่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างทางเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไม่สามารถมันก็ถือว่าเก่าไปแล้วอะถูกไหมจะเอาจากพยากรณ์ธันวานี้ไปใช้ข้อมูลธันวาที่แล้ว ผ่านไปตั้งปีหนึ่ง โดยที่มันมีบางอย่างปัจจัยบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างทางที่ทำให้ค่า พยากรณ์ของค่า y ของเรามันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมี error แบบนี้เกิดขึ้น นะพวก outlier พวกข้อมูลที่มีความผิดพลาดแบบนี้ก็จะเป็นอุปสรรคของ seasonal naive ได้ โดยสรุปเนี่ยการพยากรณ์ด้วย seasonal naive ก็จะใช้ค่าของช่วงเวลาก่อนหน้าในฤดูกาลเดียวกัน การนิยามฤดูกาลเนี่ยโดยหลักก็คือแล้วแต่ว่าเรานิยามตามอะไรนะ วันเดือนปี ไตรมาส หน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนพวกนี้สามารถนิยามให้เป็นฤดูกาลได้หมด แล้วแต่บริบทของเรา ข้อมูลคุณต้องมีรูปแบบฤดูกาลที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ เป็นวิธีการพยากรณ์ที่ง่าย แต่จะไม่สามารถใช้กับการที่มีแนวโน้มมีเทรนด์หรือว่ามีปัจจัยอื่นๆเข้ามาแทรก นะครับ คลิปต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงกรณีที่ข้อมูลเรามีเทรนด์เขาเรียกว่า Trend Naive Method หรือ Trend Naive Model นะครับ เพราะฉะนั้นฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ